างตามธรรมชาติของคุณอะ สร้างตามธรรมชาติของคุณก็คือไม่ได้สร้างตามอีโก้ไม่ได้สร้างตามที่สังคมบอกว่าแบบนี้ดีแบบนี้ดีนะแบบนี้ไม่ดีนะแล้วคุณทำตามธรรมชาติของคุณธรรมชาติคืออะไรเพื่อนๆเห็นผีเสื้อปะ หรือเห็นนกปะ เห็นต้นไม้ปะธรรมชาติของต้นไม้ต้นเล็กกับต้นไม้ต้นใหญ่เหมือนกันปะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอะ ถ้าเกิดคุณอะทำดำเนินตามธรรมชาติของคุณคือถ้าเกิดคุณเป็นต้นไม้ต้นใหญ่คุณก็ทำตัวเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ปกติ หรือถ้าเกิดคุณเกิดมาเพื่อเป็นต้นไม้ต้นเล็กคุณก็เป็นต้นไม้ต้นเล็กคุณไม่ต้องพยายามเป็นต้นไม้ต้นใหญ่นึกออกปะเพราะฉะนั้นธรรมชาติไม่เคยพยายาม ที่คุณน่ะทุกข์ใจหรือคุณมีอีโก้มีอัตตาเพราะคุณพยายามเป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ธรรมชาติของคุณเท่านั้นเองค่ะ อันนี้คือสิ่งที่บินเรียนรู้เห็นไหม บางคุณบางทีคุณอาจจะมองว่าแบบอุ๊ยต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นน่ะสวยกว่าต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้แต่ถ้าเกิดคุณยอมรับตามความเป็นจริงว่าธรรมชาติของคุณเป็นต้นไม้ต้นนี้นะคุณไม่ได้พยายามเป็นไอ้ต้นเฟิร์นคุณไม่ได้พยายามเป็นอย่างอื่นไม่ได้อยากตะมุตะมิเหมือนน้องเฟิร์นแต่คุณแค่อยากเป็นต้นไม้ ต้นใหญ่แบบเนี้ย เป็นตัวคุณน่ะ แล้วคุณไม่ได้แบบพยายามจะเปลี่ยนอะไรอ่ะ เป็นแค่ตัวคุณแล้วดำเนินไปดำเนินชีวิตทุกอย่างแบบสอดคล้องตามธรรมชาติของคุณน่ะคุณจะรู้สึกเบาสบายมากๆค่ะเพื่อนๆแล้วจักรวาลจะเททุกอย่างให้กับคุณเทความมั่งคั่งความร่ำรวยความเงินทองคนรักที่น่ารักครอบครัวที่น่ารักมาหมดแต่ทุกอย่างที่ตอนนี้หลายคนบอกว่าเกิดสภาวะแฮงแมนค่ะ แฮงแมนคือติดขัดสตั๊กค่ะเพราะว่าคุณไม่ได้สอดคล้องกับความเป็นธรรมชาติของคุณ